สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมเอา perk ปั๊มแต้มของเดวิดคิงมาเล่นนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แล้วก็ perk หัวใจก็คือเราจะมองเห็นเพื่อนตอนเจ็บนะครับผมเราจะมองเห็นออร่าเพื่อนตอนเจ็บนะเฮ้ยตัวอะไรวะ เสียงแบบนี้น่าจะเป็น Legion ปะ เซต perk นี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมใน meta นี้นะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เห็นเขาใช้ใน meta เก่าๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นละ ผมก็เลยแบบอยากลองดูไง แล้วเจอผมปะเนี่ย โอ้โห น่าจะเจอแล้วแบบเนี้ย เห็นรอยเท้าปะ หลอกไฟปะเนี่ย ตัวเล็กมากเลยอะแล้วผมเข้าตู้ไปหนึ่งที <laughs> ได้เฉยเลย ได้เฉยเลย ได้เฉยเลยมาแบบนี้ก็ โอ้โห ได้จู๊กเฉยเลย ที่จริงผมจะมาเป็นสาย support เพื่อนนะครับผม แต่ว่า มัน <laughs> สายเลือดจู๊มันอยู่ในตัวว่ะ ฆาตกรนี่ไล่ไม่หยุด โอเคตัวนี้ combo กันได้ครับผม หลอกไฟเดินลายเดิม โอ้โห เรียบร้อยที่ไหนวะ อุ้ย โอ้โห เข้าตู้ โอเค ได้อยู่ แล้วจะโดนก่อนหนึ่งที โอ้โห โดนอยู่ ยังโดนอยู่ ยังสะบัดมาได้อยู่นะ ไปไหนอะเพื่อน โอเค ยังไล่อยู่ เฮ้ย นึกว่าจะกระโดดข้ามนะครับผม จะ window tech สักหน่อย มาวันนี้ก็กระโดดไปก่อน เฮ้ย ไปไหนอะโอ้โห ทิ้งเฉย ทิ้งเฉย <laughs> โอ้ไม่เอา โอเค เอาเสร็จไปหนึ่งเครื่องนะ โดนไปหนึ่งเครื่อง นี่ถือว่านับปะเนี่ยอุ้ย แล้วกลับมาเอาผมไง กลับมาแล้วเจอผมเลย เหมือนจะ เอ้ย มีล็อกหน้าต่างเหรอ โอเค มีล็อกหน้าต่างนะครับผม ก็ว่าอยู่ เพื่อนฮิวไว้ก่อน เพื่อนไปไหนอะ คือผมเอา perk เดวิดมานะผมต้องไปบล็อกเพื่อนนะผม stat ถึงจะขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาจะมาว่ะ ผมว่าคงไม่ได้ใช้แน่เลยคลิปเนี้ย คงจะไม่ได้ใช้ เป็นคลิปคอนเทนต์จู๊กแทนนะครับผม เออมา ผมว่ายังไงก็มา นี่ไงมาจริงด้วย เขาชิ่งมานะครับผม น่าจะกระโดดหน้าต่างหรือเปล่า ไม่กระโดดหน้าต่างด้วยเหรอ โอเค แล้วผม window tech ไปหนึ่งทีอุ้ย <laughs> ตีอะไรวะน่ะโอ้โห มันจะมุดตูดแต่ว่ามุดไม่ได้ครับผม แต่ว่าเขาก็ตีฟรีไปหนึ่งทีนะ หลอกไฟผมฉีกไป safe zone ครับผม ฉีกไป safe zone ได้อยู่เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ไปเจอเพื่อน โอเคเขาทิ้งผมไปละ ผมไป ต้องฮิวก่อนนะ หรือว่าผมควรฮิวเองดีวะ ผมเอาพยาบาลมาอยู่อะ โอเคฮิวไปก่อน ผมต้องไปบล็อกเพื่อนนะผมถึงจะได้ stack นะ ที่ไหนวะ ที่ไหนอะโอ้โห เราโดนไล่อีกแล้วไง ยังไม่ได้ใช้เลย perk เนี้ย <laughs> ว่าจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะจังหวะเนี้ย ผมขอมุดตูดไปหนึ่งที อุ้ยโอ้โหยังได้อยู่ว่ะคนนี้เขารู้ สวยเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวผมรอดึงนะผมดึงเพื่อนก็ได้ stat เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดึงเลยครับผม รอดึงรอดึง โอเคสวยเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องไง แล้วผมไปดึงเลย น่าจะไปหาเครื่องเสร็จนะผมมากลับมาหรือเปล่าวะ นี่ไงกลับมาจริงด้วยเพื่อน ฉีกก่อนฉีกก่อน <laughs> ดีที่เขาไม่มีแบบทานา โอเคเขาเอาเพื่อนเนี่ยผมต้องไปบล็อกให้เพื่อนแล้วเนี่ยโอเคผมได้หนึ่ง stat แล้ว ผมต้องเก็บเฮ้ย ทันหน้าไปก่อนอย่าชิ่ง <laughs> ไม่ให้ชิ่งไม่ให้ชิ่งโดดหน้าต่างดีกว่าถ้าวิ่งไปทางนั้นก็อาจจะไปเจอเพื่อนได้นะ ข้ามหน้าต่างเปล่ามีกั้นหน้าต่างเหรอได้ยินข่าวแล้วผมตีโค้งกระโดดไปก่อนหนึ่งที ชิงไปแมทเทพดีกว่าครับผม ยังตามอยู่ปะเนี่ย ไปไหนวะ อยู่ไหนอะ โอเคอยู่ตรงนั้นมานี่มา แล้วผมก็ย่อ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  โคตร toxic อะเดี๋ยวไปก่อนหนึ่งทีผมจะ window text ไม่ได้เดี๋ยวไปก่อน เข้าตู้ทันไหมด้วยผมเข้าตู้ ไม่ได้ไปวะไม่ได้วะ เขาเปิดตู้ได้ totem heal นี่ heal เร็วจัดเลยนะผมว่าเป็น perk ที่ หนึ่งทีมต้องมีอ่ะ <laughs> อยู่ไหนวะ โดนไล่อีกแล้วเหรอโอ้โห ยังไม่ได้พักเลยเนี่ย พักมาฮิวแล้วก็โดนจิ้มรัวๆน่าจะชิ่งมาหาผมปะ หรือว่าเอาเพื่อนปะ แต่เสียงหัวใจเหมือนจะวิ่งมาหาผมเลย โอเคชิ่งหาเพื่อนเพื่อนพับไม้ไปแล้วด้วย เดี๋ยวผมไปบล็อกดีกว่าเอา stat จะได้แบบว่าแต้มเลือดเยอะๆโอเคเอาคนนี้นะเดี๋ยวผมบล็อกให้เพื่อน ตีไม่โดนเฉยตีไม่โดนเฉย ผมต้องบล็อกให้นะผมขอ stat หน่อยเพื่อน ขอ stat หน่อย ไม่ได้มาแย่งจู๊กนะแต่ว่าอยากใช้ perk อะ โอเคเพื่อนระวัง แล้วผมงกไม้72โอเคตี เหล็กดังเป้งเลยเมื่อกี้ โอ้ได้จู๊กเฉยเลย โอ้แล้วผมก็ step นั่งเนียน ได้ปะอุ้ยมันโดนได้ไงเนี่ย โอ้ไม่ควรโดน โอเคเขา safe zone ครับผม ไม่ไล่อยู่ปะโอเคยังไล่อยู่ ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่คืนนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยหลอกไฟโอ้โห เฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ยพับไปก่อน <laughs> กระตุกอะไรไม่รู้แต่พับไปก่อน เออดักนะดักนะรอครับผมโดดไปก่อนพังไม้เปล่าไม่พังก็ยาวๆนะ มุมนี้เราต้องฉีกไปแมททึบนะครับผมพังปะ น่าจะพังเอ้ยไม่พังด้วยโอ้โห หลอกพังไม้ผมเฉยเลย น่าจะได้อยู่ตรงเนี้ย โอเคโอเคโอเคแต่ว่าคนนี้เขาหลอกไฟเยอะนะเราต้องระวังดีๆนี่ไงหลอกไฟมาก็หลอกไฟกลับปะ ผมเดาใจฆาตกรล้วนๆเลยตอนเนี้ย โอเคยังเดินตามมาอยู่น่าจะหลอกไฟนี่ไง หลอกไฟอุ้ย เนี่ยหลอกเยอะเกิน หลอกเยอะเกินนะฆาตกร พับไปก่อนนะพับไปก่อนนะหลอกเยอะไม่ดีนะเพื่อนเขาไม่พังไม้อะคนเนี้ย เอาดิ ไม่พังก็ยาวๆอ่ะยืนได้ทั้งวันนะตรงเนี้ย ฉีกดีกว่าฉีกไปเล่นแมทเทพนะครับผม แมทเทพเหมือนจะยังมีไม้อยู่ โอเคทันอยู่ทันอยู่ ฉีกมาว่ะกระโดดไปก่อนแล้วผมก็ step มุดตูดไปหนึ่งที ใจเย็น <laughs> ได้เฉยโอเคฉีกไปที่เดิมครับผมแบบนี้ทั้งวัน ผมไปเข้าไปข้างในดีกว่าตรงนี้มีไม้ครับผมเล่นได้โอเคเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่อง สองเครื่องนี้ผมขอนะสองเครื่องนี้ผมขอ วนยาวๆตอนนี้หลอกไฟไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แมททึบนะ หลอกไฟไม่ได้นะเพื่อน ใจเย็น ดูก่อนว่าใครจะเสียเชิง ฉีกครับผมฉีกเลยเขาเดินติดนะ โดดทันอยู่ ไม่พังไม้จริงเหรอ ไม่พังไม้จริงเหรอโอเคพังไม้ กลับเล่น safe zone ครับผมจำได้ว่า safe zone เขาไม่พัง ชิ่งมาว่ะ ไม่รู้จะ72ได้หรือเปล่าตรงนี้ไม่มีตู้ด้วยไงกระโดดมา ต้องลอง72ดูครับผมหมุนอุ้ยโอ้โหยังได้อยู่ว่ะยังได้อยู่แล้วเขาเอาผมเลยไง เอาเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องนะเพื่อนอีกเครื่องเดียวเท่านั้น เหมือนเขาจะแค้นผมอะเนี่ย <laughs> ดูดิ แค้นจัดเลยตรงนี้ยังมีไม้อยู่ เล่นยากนะตรงเนี้ยแมททิวอะเขาหลอกไฟแบบหลอกไฟไปมา ไหนวะ อุ้ยโอ้โห อุ้ยไม่โดนเมื่อกี้แบบเตรียมโดนแล้วนะเอาไปก่อน 1,000 เอาไปก่อนนะพังเปล่า โอเคพังไม้เราฉีกไปเล่นบ้านเล็กได้ครับผม บ้านเล็กมีไม้บอกเลยแบบนี้ไม้ยาวๆ แต่ว่าขีดอันนี้ผมจะหมดแล้วดิครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอเคไม่หลอกไฟต้องหาจังหวะฉีกเข้าบ้านเล็กโอเคเข้าบ้านเล็กได้ครับผมจังหวะนี้ ไม่ดักด้วยกระโดดไปก่อน เออไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน ขีดจะหมดแล้วอ่ะครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ โอเคแต่ผมว่ายังได้อยู่นะฉีกไปรถบัตรลัดตรงอันนี้ดีกว่า แต่ว่าบัตรลัดน่าจะยังไม่ขึ้นหรอกมั้ง แต่ว่าผมพับไปก่อนแล้วกันโอเค พับไปก่อนนะเขาน่าจะยัดไม้อุ้ยโอ้โหมือหลุดสวย สวยเลยเพื่อน รอให้เพื่อนเปิดประตูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจู๊ไปก่อนยาวๆตัวเนี้ยยังได้อยู่เพราะว่าเป็นแมทเทพเลยนะเฮ้ยเพื่อนมาบล็อกให้สวยเลย โอเค โอ้เวลาจะหมด เดี๋ยวละ เดี๋ยวละผมจะเลือดข้างตาย ตอนนี้หน้ามืดจัดตอนเนี้ย โดดไปมาโอเคดักครับผม ผมว่าถ้าเขาไม่กั้นหน้าต่างนี่ผมก็โดดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย โอเคไปดักนะ ผมแกะรอครับผมแกะรอยื้อเวลาโอเคผมพับเลยนะ ยื้อเวลาให้ผมแกะสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี โอเคเพื่อนเปิดอย่างว่าหน้า หวังว่าเพื่อนจะเปิด <laughs> โอ้โหเพิ่ง2 ขีดเองไฟ เหี้ยละต้องไปโดดหน้าต่างได้อยู่ โอ้โหเขาจะดักไปเนี่ย โอเคโดดได้เฮ้ยไม่ออกอุ้ยสวยเลยแบบเนี้ย ถ้าเขาไล่ผมต่อนี่ล้มเนี่ยรอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> รอดได้ไงก่อนให้เพื่อนยืนบังลงทางนี้ก็ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาไปบังให้เพื่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าผมว่าจะมาทำคลิป perk support เพื่อนซะหน่อยแล้วก็ปั๊มแต้มอะไรเงี้ยแต่ว่า กลับได้มาจู๊กเฉยก็น่าจะกลายเป็นคลิปจู๊กได้คลิปเนี้ย ยืนเฝ้าเหรอ น่าจะเฝ้าปะ เดี๋ยวต้องรอไอ้นี่หายก่อน โอ้โหยืนจูบเลย <laughs> ยืนจูบเลย <laughs> เราจะออกดีไหมหรือว่าจะช่วยเพื่อนดี แต่ว่ายืนจูบแบบนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ให้เขาสักคนหนึ่งเลยไหม รอเพื่อนฮิวกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอเพื่อนมาเดี๋ยวค่อยเข้าพร้อมกันนะ เราจะได้แบบว่า ไม่โดนเดี่ยว โอเคเดี๋ยวผมขอย่องไปข้างหลังแล้วรอเพื่อนมาครับผม โอเคมีคนบอกจะมาช่วยเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะเข้าไปตอนนี้คือแย่แน่ ประตูนี้เปิดยังวะเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคประตูเปิดแล้วนะครับผม เราสามารถไปประตูนั้นได้เอาเพื่อนเปิดชิ่งว่ะผมดึงเลยแล้วกันอุ้ยโอ้โห ก็ปล่อยแห่จังหวะเนี้ยปล่อยแห่ไง แล้วผมวิ่งเฮ้ยเอาผมไม่ได้ โอเคเหมือนจะเอาเพื่อนนะผมเดี๋ยวไปประตูก่อน ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า โอเคเราได้อีก1 stat นะครับผมตอนนี้เป็น3 stat ละ สวยเลย เพื่อนเปิดเลย เพื่อนไม่น่ารีบเปิดประตูเลยนะเอาจริง แต่ว่าฮิวก่อนได้นะผม ถ้าเราฮิวเนี่ยก็คือ อาจจะช่วยได้นะอาจจะมีโอกาสช่วยได้อยู่ แต่ว่าต้องฮิวกันก่อนอะ โอเคฮิวก่อน เขาวางไฟฉายให้ผมวะ โอเคน่าจะได้อยู่ เป็นไฟฉายที่ดีไฟฉายม่วงด้วยเดี๋ยวผมรอส่องไฟให้แล้วกัน อาจจะมีโอกาสรอดอยู่มั้ง เดี๋ยวถ้าผมส่องไฟบอดยังไงก็ดึงได้อะ ได้ปะวะมุมนี้ ไม่ได้วะเขาหันหน้านี่อะเขารู้ ชิงอุ้ยโอ้โหตีผมนะเจ็บออกเลยครับผม ถ้าเจ็บไม่ออกเลย สองคนนั้นออกทันไหมวะ เวลาจะหมดแล้วด้วยอะ ผมว่าเขาน่าจะวิ่งไม่ทันประตูหรือเปล่า เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ถ้าไม่ติดโดนตีล้มมะถ้าโดนตีล้มคือจบเลยเรียบร้อยโอเค <laughs> ออกเลยดีกว่าครับผม GG นะ โอ้โหได้มาจู๊กเฉยเลยคลิปเนี้ยนี่มันคลิปอะไรกันเนี่ยวะเนี่ย น่าจะบวก Trickster ว่ะตาเนี้ย โอเค แล้วเขาน่าจะไล่เอ้ยเอาผมว่ะ จิตใจมันแน่วแน่ผมเอากุญแจแดงมาด้วยผมกุญแจที่สามารถเปิดออร่าฆาตกรได้แมททึบนี่ผมชอบเลยบอกเลยมองออร่าตึงๆแต่ผมลากมาเล่น safe zone ดีกว่ามีชิ่งหรือเปล่านะ โอเคเหมือนจะไม่ชิ่งนะครับผม ถ้าไม่ชิ่งแบบนี้น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ Trickster ที่น่ากลัวก็คือ Trickster ที่ใส่ add-on ชิ่งมานะบอกเลยว่าจูโคตรยากอะ โอเคตอนนี้ก็วนยาวๆครับผม Trickster เป็นตัวที่เดินช้ามากๆผมก็งกไม้ไปหนึ่งทีเอ้ยยัดไม้ว่ะน่าจะโดนก่อนหนึ่งทีนะเนี่ย72ไม่ได้ว่ะ โอเคคนนี้เขายัดไม้จัดเลย เปิดกุญแจใช้ครับผมเปิดกรอบเปิดกรอบ โอเคผมเก็บไว้ใช้พวกแบบแมททึบจะโอเคมากนะผมแมทเทพอะไรเงี้ยก็โอเคนะ เอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย อาจจะต้องพับนะผมเพราะว่าเขายัดไม้นะ ย่อๆๆๆไปก่อนนะตามผมยาวๆแบบนี้เฮ้ยโห เฮ้ยล้มปะเนี่ยโอ้โหอีกอันเดียวเอง สรุปมันชิ่งไหมวะเนี่ย โอเคหลอดไฟครับผมเราสามารถมองออร่าได้ <laughs> ยังไงก็หลอกไฟไม่ได้อะบอกเลย ทั้งวันอะทั้งวันตรงเนี้ย <laughs> ฆาตกรเอ้ยโอ้โหกระตุกอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะ เปิดกุญแจดูก่อน ผมจะล้มแล้วตอนเนี้ย สรุปมันชิ่งไหมวะเนี่ยเหมือนจะชิ่งนะเนี่ย เหมือนจะชิ่งโอ้โหชิ่งจริงด้วยวะ แล้วเหมือนจะแค้นผมแน่ๆกลับมาซ้ำแน่ๆบอกเลยไปก่อนมีโทรศัพท์อยู่นะครับผมเรามีเปิดโทรศัพท์อยู่ โอ้โหจุกสองคนตรงนี้เลยเหรอฉีกก่อนดีกว่าเฮ้ยอะไรแตกอ่ะ เหมือนจะมีรูนหรือเปล่าไม่แน่ใจว่า perk อะไรนะผมโอเคตรงนี้มีบูนฮิว เครื่องยังเหลือเยอะอยู่เลยแล้วเพื่อนล้มไปแล้วไง <laughs> ต้องรีบปั่นไฟครับผมเหลือตั้ง4เครื่องนะบอกให้ ผมต้องไปช่วยหรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยโอ้โหมี perk อันนี้ด้วยจำชื่อ perk ไม่ได้อะที่มันเป็นรูปเครื่องปั่นไฟอะ เฮ้ยมาเอาผมไง แล้วเขาแค้นเขาเจอคนที่ใช่โอ้โห ตอนนี้โยนผมไม่ได้นะต้องวนยาวๆวนครับผมเดี๋ยวผมจะลองงกไม้หนึ่งที อุ้ยโอ้โหไม่กลัวไม้เลยว่ะเขาแบบ เดินยัดอย่างเดียวเลยเอาโยนเฉย <laughs> ตีผมก็จบนะผมว่าเนี่ย ถ้าตีนี่ได้ผมเจ็บทีนึงแล้วนะแต่ว่าเขาไม่ตีเฉยเลย หลอกไฟเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้แบบไม่ทันมองแล้วผมงกไม้อุ้ยโอ้โหโดนเฉย โดนด้วย <laughs> โอเคผมจะวนตรงนี้แหละยาวๆเลยตรงเนี้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น คนนี้ยัดไม้นะผมเราจะงกไม้กับเขาไม่ได้ โอ้โหเขาดันผมมาเล่นฝั่งนี้ด้วยว่ะเฮ้ยอย่ากระตุก ดันผมมาเล่นฝั่งนี้ ผมว่าต้องพับแล้วแหละเขาน่าจะยัดไม้นะ โอเคงั้นผมพับเลย มากลัวไม้อะไรตอนนี้วะเนี่ย ไม่พังไม้ด้วยคราวนี้แบบเฮ้ยโอ้โหกระตุกกระตุก อยากกระตุกนะโอ้โหแย่ละ แย่ละ แย่ละแย่ละแย่ละโดนมะ โอ้อีกนิดเดียว ได้ปะ โอ้โหไม่ได้ปะ เนี่ยมันแบบจู๊กยากเรื่องอยู่นะ สวยเพื่อน ผมน่าจะบล็อกให้เพื่อนได้อยู่ โอเค บล็อกเอ้ยโอ้โหเปิด ulti เลย เปิด ulti ล้มหมดตี้ปะน่ะ <laughs> อยู่ตอนนั้นโคตรเยอะเลยคนอ่ะ อาจจะล้มหมดตี้อะไรก็ได้นะเมื่อกี้แบบเขาเปิด ulti อัดมา เดี๋ยวต้องสองเครื่องบอกให้ จะรอดไหมเนี่ย ผมไปฮิวก่อนฮิวตรงบูนนะผม โอเคฮิวตรงบูนเครื่องปั่นไฟตรงนี้ก็ได้อยู่นะ ขอ โอ้เพื่อนล้มเราปั่นไฟดีกว่าเครื่องนี้ได้เยอะแล้วนะ ผมจะ99ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอาจจะโดนคุมเครื่องได้นะผมเพราะว่าเพื่อนปั่นบ้านเล็กไป ก็เยอะอยู่ละโอ้โหล้มสอง ช่วยไงดีวะเนี่ย โอเคอุ้มคนนี้ ตรงแมทเทพตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟวะ ช่วยไงวะ เดี๋ยวนะต้องดูก่อนว่าเขาแขวนเสาไหนนะครับผม เดี๋ยวผมอุ้ยโอเคแขวนเสาแมททึบนะ ไปดูก่อนว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเขาอาจจะมีโอกาสเฝ้าได้นะครับผม เฝ้าปะ เหมือนจะยังเฝ้าอยู่หรือเปล่าผมจะย่องไปช่วยแล้วกัน ฆาตกร ผมว่าเหมือนจะเฝ้าอยู่นะ เฮ้ยมาปะเนี่ยอุ้ยโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ดีก็มา เขาพังไม้ผมวะเอาผมต่อปะเนี่ยผมจะตายแล้วนะตอนนี้คือ ถ้าผมล้มอีกทีนึงคือผมน่าจะไม่มีโอกาสได้รอดแล้ว เขาเหมือนจะเฝ้านะผมปั่นไฟดีกว่า <laughs> ปั่นไฟมีเขายืนเฝ้าอ่ะผมไม่รู้จะช่วยได้เปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน ต้องดูสถานการณ์ก่อนเนี่ยเขาก็จะเดินกลับไปกลับมาต้องรอเพื่อนคานมาก่อนนะ เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้นะจังหวะเนี้ยผมดึงเลยแล้วกัน โอเค คนนั้นได้หรือเปล่าวะ โอ้โหต้องมีอีกคนนึงอ่ะผมไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ไหนอ๋อโอเคไปดึงละสวยเลยแบบเนี้ย ผมก็นั่งปั่นไฟยาวๆเครื่องนี้น่าจะเสร็จนะ โอ้โหลากมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดิ วงแตก <laughs> จะเสร็จอยู่แล้วเครื่องเนี้ยโอ้โหเราล้มไปเลยถ้าเสร็จเครื่องนี้เราสามารถไปติดเครื่องคอกหมูได้นะผม เขาพังเครื่องผมวะโอเค อุ้มน่าจะเสานี้ชัวร์เพราะว่าเขาน่าจะเฝ้าเครื่องนี้อ่ะผมคิดว่านะ โอเค เขาจะเห็นผมไหมวะ ไม่น่าจะได้ยินเสียงผมหรอกมั้ง เปิดตู้เก็บ คนนี้ตายแล้วนะครับผม ผมเนี่ยก็จะตายรายต่อไป เหมือนเขาจะหาผมอยู่นะ โอเคเขาหาผมขอบแมปเลยวะ โอ้ยมีคนไปติด เครื่องไหนวะน่ะเอ้ยโอ้โหเราเจอไง เจอผมไง เฮ้ยเอ้าไม่เอาเฉยเลยวะ อะไรวะน่ะ เขาตั้งใจหาไม่เจอหรือว่าเขาหาใครอยู่อะ เหมือนจะเฝ้าเครื่องอยู่แล้วผม โอเคผมว่าผมติดเครื่องอันนี้ได้นะ ที่ผม99ไว้อะ เฮ้ยมา โอเคเหมือนเขาจะห่วงเครื่องนั้นแล้วนะครับผมคิดว่า โอเคสวยเพื่อนไปติดให้ เฮ้ยมาปะเนี่ยทำไมได้ยินเสียงวะ โอเคผมเปิดประตูให้ดีกว่า น่าจะรอดนะโอเคผมว่าน่าจะรอดโอ้เพื่อนล้มห้องบี ห้องบีที่ช่วยยากนะ เรียบร้อยห้องบีช่วยไงเดี๋ยววันนี้ อาจจะช่วยไม่ได้ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อนแล้วกัน ถ้าเขาเฝ้านี่คือหมดสิทธิ์เลยนะ เดี๋ยวนะแต่ว่าผมว่าน่าจะเฝ้าอ่ะ เพื่อนบอกให้ตั้งใจไปอาจจะช่วยไม่ได้นะผมว่า เนี่ยเขาเฝ้าอ่ะ ถ้าลงไปอาจจะตาย2คนเลยนะครับผม ผมว่าผมต้องทิ้งว่ะต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือมันลงไปไม่ได้อ่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีอันติอยู่ด้วยไง ถ้ามีอันตินี่มานี่บอกเลย เรียบร้อยโอเคครับผมออกดีกว่านะ ขอแต้มฮิวหน่อย ขอฮิวก่อน โอเคครับผม GG ออกเลย ต้องขออภัย ที่ลงไปช่วยไม่ได้เลยครับผม มันช่วยยากจริงนะถ้าแบบโดนเฝ้าอ่ะ โอเค
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้